โอ้โห ดำมืดสนิทเลยค่ะนี่ อันนี้ก็คือ ที่เขาเรียกกันว่าเห็ดถั่วนะคะ ตอนนี้มาส่ง ลูกชายนะคะเล่นสเก็ต ก็เลย เก็บเห็ดที่ แถวนี้เลยนะคะ <laughs> ตรงสนามเล่นกีฬาแถวๆนี้เลย ก็จะเห็นว่าสีดำมืดเลยนะคะ และสีมันก็จะติดนิ้วเราออกมานะคะเหมือนหมึกเลยค่ะ เนี่ยใต้ดอกเนี่ย เห็ดตัวนี้นะคะ มันก็จะมีชื่อว่า Fjällig bläcksvamp นะคะ Black ในที่นี้ก็แปลว่า หมึกนะคะ หมึกไม่ใช่ปลาหมึกนะคะ หมึกที่เป็นสีหมึกนะคะ ซึ่งมันก็ มีความตรงกับลักษณะเด่นของเห็ดตัวนี้จริงๆค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บนะคะ มันมีไม่ค่อยเยอะนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ เลือกเก็บเฉพาะดอกที่ยังเป็นตุมๆแบบเนี้ย เป็นเหมือนลูกไข่อยู่นะคะ ดอกแรกเราก็จะถอนขึ้นมาดูก่อนนะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะที่ขา อ๋อ เนื้อขาก็จะเป็นขาวนะ มีดินติดมาเยอะเราตัดเลย ตอนนี้เราก็มาเจออีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้รู้สึกว่าเขาจะเรียกกันว่าเห็ดไก่ทอดนะคะ อยู่บนสนามหญ้าเดียวกันนะคะ เป็นสนามซ้อมกีฬานะคะ ที่มีการตัดหญ้าสม่ำเสมอนะคะ เราจะตัดขาไปเลยนะคะ แถวนี้ไม่มี น้องหมามาเดินเล่นนะคะ เพราะว่ามันเป็นบริเวณ ซ้อมกีฬา มันมีรั้วอยู่นะคะ รั้วรอบขอบชิดเลยตรงนี้ แล้วก็คนที่มาซ้อมกีฬาเนี่ยเขาก็มาอยู่ส่วนมากจะอยู่อีกมุมนึงนะคะ มุมนี้นี่ก็คือ ไม่ค่อยมีคนมา เหยียบสักเท่าไหร่ อันนี้ก็คล้ายๆกันแต่ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ คล้ายๆเห็ดถั่วตัวที่เราจะเก็บกินนะคะ แต่มันไม่ใช่นะคะ เห็นไหม มันมีหมึกเหมือนกันนะ ดอกแก่น่ะ แต่ว่า ด้านบนของหมวกเนี่ย มันไม่ตกสะเก็ด มันไม่มีเกล็ดนะคะ ก็คือด้านบนไม่มีเกล็ด เดี๋ยวจะเอามาให้ชมนะคะ ความแตกต่าง นี่นะคะ แบบที่เราเก็บกินก็จะมีเกล็ดนะคะ เป็นเกล็ด แต่ว่าตัวนี้ไม่เป็นเกล็ดนะคะ ก็จะเลี้ยวลงมาเลยนะคะ เป็นเส้นเลี้ยวลงมาเลย ไม่ใช่นะคะ ยังไม่ดำนะคะ ลูกนี้ก็ยังขาวอยู่ ข้างหน้ามีอีกดอกหนึ่งนะคะ ขาใหญ่มากดอกนี้ สวยมากดอกนี้ สวยงามอร่ามแท้ ส่วนดอกนี้ก็แบบว่า ตะมุตะมิ <laughs> ตูมสุดๆ ดอกเล็กเล็กนะคะ นี่อีกดอกหนึ่ง อีกดอกค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สวนสาธารณะ อ้าว อันนี้เริ่มดำ แก่แล้วไม่เอา ตอนนี้เรามาอยู่ที่สวนสาธารณะนะคะ อีกที่หนึ่งในเมืองเดียวกันนะคะ เนื่องจากว่า สนามเมื่อกี้มันหมดแล้วนะคะ เป็นสนามเล็กๆ ติดลมบนค่ะ พอเจอ 2-3 ดอกก็อยากจะเจออีกนะคะ ก็เลยมาหาเห็ดตามสวนสาธารณะนะคะ รอลูกชายเล่นสเก็ต สเก็ตหรือสกี อันนี้หมึกหยดแล้วนะคะเนี่ย แก่มาหาแก่ โอ้โห แบบว่าหมึกเขาหยดเลยนะเนี่ย หมึกหยดเลย โคตรเห็ดค่ะ โคตรเห็ด ของแท้เลยรุ่นนี้ นี่ เหมือนหมึกจริงๆนะคะ ไม่ใช่ปลาหมึกนะคะ หมึกน้ำหมึกน่ะ ข้างหน้ามีอีกนะ แก่หรือยังไม่รู้ ว้าย <laughs> แก่จนล้ม แต่ก็พอมีดอกเล็กอยู่นะ เพิ่งผุดขึ้นมา เอาดอกเล็กไป ได้ดอกเล็กมา2ดอกนะคะ ได้ดอกเล็กมา เอ้ย นี่อีกดอกนึงข้างๆกล้องเลย 3ดอก รุ่นนี้นี่ อย่างอร่อยเลย แต่ยังไม่เคยกินนะคะ วันนี้แหละจะได้กินเป็นครั้งแรก นี่ก็อีกดอกหนึ่ง ตัดเลยนะคะ นี่แน่ ตุ้มๆ ตรงนี้ล่ะ ว้า ดำแล้ว หมึกเริ่มหยด อย่างแน่นเลย อย่างตูมอย่างแน่นเลย มีเห็ดไอ้นี่ด้วยนะ เห็ดควันอะแต่ว่าแก่แล้วนะ บีบแล้วรู้สึกว่ามันนุ่มนิ่ม เยอะแยะเลยเห็ดควัน นุ่มนิ่มหมดละ 1 2 3 4 ดอกเท่าที่เห็น แต่อันนี้คงไปแล้วล่ะ แต่เราก็จะ ลองเปิดใต้หมวกดู นี่เห็นไหม เปลี่ยนสีละ เขาจะเริ่มเปลี่ยนสีจากขอบหมวกขึ้นมาเรื่อยๆ ถ้าเมื่อไหร่ที่ดำหมดก็แสดงว่าแก่เต็มที่นะคะ แต่ว่าขาเนี่ยสวยมากเลยนะ ขากลวงนะคะ ข้างในเนี่ยโบเลย เป็นรูกลมๆอ่ะข้างในอ่ะ ขายังขาวอยู่ เราจะเอาขานี้ไปชิมดูนะ อันนั้นก็ดำ เราจะไปเอาดอกเล็กนะคะ ไปเอาดอกเล็ก นี่ อันนี้ยังขาวอยู่นะคะ เปิดให้ดูเลย นี่ค่ะ ตรงปลายหมวกอะเริ่มเป็นสีนะคะ แต่ว่ายังกินได้อยู่ เดี๋ยวถึงบ้านทำเลย แม่ลูกนะ ตรงนี้ แม่รู้สึกจะแก่แล้ว แม่เปลี่ยนสีแล้ว เอาแต่ลูกมา ลูกก็เริ่มเปลี่ยนสีที่หมวก แต่ก็ยังโออยู่นะ น่าจะยังโออยู่นะ เดี๋ยวเราจะตัดขอบหมวกออกไปเลยนะ ส่วนที่เป็นสีดำนะคะ เห็ดตัวนี้คิดว่าน่าจะแก่ไปเรื่อยๆนะ ถ้าตราบใดที่เรายังไม่ทำสุกเนี่ย ถึงบ้านต้องรีบทำเลยนะคะ ต้องรีบ ต้มให้สุกไว้ก่อน รุ่นนี้แน่นสุดๆ รุ่นนี้ถ้าจะอร่อย แน่นตัน เวลาจับจะรู้สึกเลย กลับมาที่เห็ดไก่ทอดอีกค่ะนี่ ขึ้นอยู่5ดอก <laughs> 5ดอกค่ะ ไม่เยอะ ไม่เยอะก็เอา 5ดอกก็เอา เก็บไปชิมนะคะ เป็นครั้งแรกเลย เห็ดที่กำลังเก็บอยู่2ตัวนี้ เห็ดถั่วกับเห็ดอะไรล่ะ เห็ดดำมืดเหรอ เห็ดไก่ทอดเหรอ ส่วนนี้ อันนี้อะไรไม่ทราบ หน้าตาน่ากลัวมาก คือจริงๆมันก็สวยอยู่นะ แต่ว่าสวยแบบน่ากลัวน่ะ มันใหญ่ มันเด่นมากเลยน่ะ คือเหมือนดอกไม้ดอกหนึ่งอะ หนักซะด้วยนะ โห รุ่นนี้ไม่รู้จักค่ะ คงไม่กล้าชิม ไม่เอาหรอก ชมความงามเฉยๆ จบคลิปด้วยเห็ดพิษสวยๆค่ะ ครอบครัวเห็ดพิษ มีทุกไซส์ค่ะ เห็ดพิษแดงนะคะ